4 กลุ่มต่อไปนี้ที่ยังไม่ได้รับเงิน 5,000 บาท ไม่ต้องมาร้องเรียน เดี๋ยวเร่งโอนเงินให้เอง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็มาทำเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะแม่บุ๋มได้มีการรายงานข่าวไปนะคะว่าจะมีการเปิดร้องเรียนให้ไปร้องเรียนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เงิน หรือสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน หรือโดนตัดสิทธิ์นะคะให้ไปร้องเรียนที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน หรือธนาคารธกสนะคะ ในระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 29 พฤษภาคม 63 ล่าสุดนะคะ ประกาศจากกระทรวงการคลังนะคะ ว่ากลุ่มต่อไปนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปร้องเรียนด้วยตนเองนะคะ เนื่องจากทางกระทรวงการคลังนะคะ ได้ดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และเป็นการดำเนินการให้กับทุกคนไม่ใช่เฉพาะผู้ที่มาร้องเรียนเท่านั้นนะคะ ประกอบด้วย 1 นะคะ กลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ แต่ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อและนามสกุลที่ลงทะเบียนไว้นะคะทำให้กระทรวงการคลังนะคะ ไม่สามารถโอนเงินให้ได้นะคะจำนวนประมาณ 1 ล้านราย ในส่วนของกลุ่มนี้นะคะ ผู้ลงทะเบียนได้มีการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ และกำหนดจะโอนเงินเยียวยาให้ในวันที่ 19 พฤษภาคม 63 จำนวน 5.9 แสนรายนะคะ และในส่วนที่ยังคงเหลืออีก 4.3 แสนรายนะคะ โปรดดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนโดยเร็วนะคะ ซึ่งจะเป็นช่องทางที่สะดวกแล้วก็รวดเร็วที่สุด โดยไม่ต้องดำเนินการอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะ กระทรวงการคลังจะมีการตรวจสอบแล้วก็โอนเงินให้ใหม่เป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ 2นะคะก็คือกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะ เนื่องจากข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องนะคะ 1.7 ล้านราย กระทรวงการคลังนะคะ อยู่ระหว่างพิจารณาแนวทางการเยียวยาที่เหมาะสมอยู่นะคะ 3นะคะก็คือกลุ่มที่ได้รับแจ้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 63 ว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ เนื่องจากมีชื่อปรากฏอยู่ในฐานข้อมูลหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ แต่ปัจจุบันไม่ได้เป็นหัวหน้าครัวเรือนแล้วนะคะ กระทรวงการคลังได้ตรวจสอบคัดกรองกับฐานข้อมูลชุดล่าสุดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วนะคะสำหรับผู้ผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินเยียวยาในวันที่ 20 พฤษภาคม 63 นี้นะคะ โดยสามารถตรวจสอบสถานะได้ที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com นะคะ โดยเข้าไปที่ปุ่มสีเทาตรวจสอบสถานะได้เลยนะคะ 4 นะคะก็คือกลุ่มที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์ตามมาตรการเยียวยา 5,000 บาทนะคะ ขณะนี้ไม่สามารถลงทะเบียนเพิ่มเติมให้ได้นะคะ เนื่องจากได้ปิดรับการลงทะเบียนสำหรับมาตรการนี้ไปแล้วตั้งแต่วันที่ 22 เมษายน 63 นะคะ ดังนั้นนะคะขอให้ติดตามมาตรการเยียวยาอื่นๆของรัฐที่จะออกมาเพิ่มเติมในอนาคตต่อไปนะคะสำหรับประชาชนในต่างจังหวัดนะคะ สามารถร้องเรียนการช่วยเหลือเยียวยาที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โควิด -19 รวมถึงมาตรการเยียวยา 5,000 บาทได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยของทุกจังหวัดอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะคะแม่บุ๋มก็ต้องขอขอบคุณที่มานะข่าวนี้นะคะก็คือข่าวสดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าหากว่าแม่บุ๋มมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ จะรีบมารายงานประชาสัมพันธ์ให้กับทุกคนได้รับทราบอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ